ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เสียงดัง
ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ
น้องอุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆวันนี้นะคะ เราอยู่ใน map อะไรกันนะคะน้องอุ้มมี่
แบบหนีคุณครูใจร้ายก็แค่ว่าหนูทำการบ้านผิดก็จะตีหนูอ่ะ
จริงเหรอคะ
เออเราเพิ่งอายุ3 ขวบเองอ่ะดูดิหนูแค่วาดอันนี้ไม่สวยอ่ะที่เธอก็จะตีหนูอ่ะอันเนี้ยเจ้าหญิงอ่ะ
เออก็ขี้เหร่จริงนะ
ที่ไหนตรงไหนของเนี่ยสไปเดอร์แมนนู่น
เอ้าไดโนเสาร์ต่างหากเราไม่ใช่สไปเดอร์แมน
ข้างบน ช่างเถอะของหนูว่าก็สวยนะขนาดหนูได้ที่หนึ่งอ่ะครูยังจะด่าหนูเลย
หรอ
คนอื่นได้ที่สามครูไม่เคยด่าเลยนะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันเด็กกูเล่าอย่างนี้นะเขาเขียนอะไรอ่ะพวกนี้อ่านดิเป็นภาษาอังกฤษอ่านบ่ออก อ่านบ่เรื่อง
<laughs> ช่างเขาไปเถอะ นี่เขาติดตั้งเยอะเห็นไหม
พวกเธอ
ดอกไม้อะไรใบไม้อะไรตั้งเยอะแยะ
อันนี้งานหนูอันนี้งานหนูเนี่ยไอ้เนี่ยงานหนูสวยปะ
ไปเลยเข้ามากันเถอะ
ว่าหนูผสมเฮ้ยงานสามัคคีคือพลังเหรอ
เออน่าจะใช่นะ
เธอกดดิ
เออพี่กดก่อนแล้วกันไปเลย
ฉันจะไป ยินนุ่น ยินนุ่น ยะ
ไปกดก็ไม่พี่ด้วย
ยะ ปล่อย เฮ้ยคนนี้ไงเห็นงานลุงดาวไหมหนูคนวาดเองไหมเนี่ย
ไหนอะ
เนี่ยคนนี้ไม่กดดิหนูไปเหยียบให้ ไปกดตัวนี้1 2 3 4
ผ่านปะเราอะ
5 6พอแล้วไปแล้ว ยินมืออะไรล่ะ เดี๋ยวโดนไม่เงกหัวอันนี้ก็จะไม่แย่งหนูจริงเลยออกไปฉันทำพี่ฉันไม่จะมองง่ายฉันเลยนะมันชื่อกิมิโนะ
ไปกดดิแกอะไปกดดิ
หนู น่ากลัวจังวะ
เปิดประตู
กดสีเหลืองให้พี่หน่อยสีเหลืองให้ฉันหน่อยสิกดสีเหลือง กดสีเหลือง เออกดสีเหลือง
กดสีแดงแล้วเข้าไปเลย
กดสีเขียวแล้ว
ปิดเลย
อ้าว
ปิดเลย
เพื่อนเขาอะ
มากดสีเขียว
ไม่มันไม่กดเหรอ
พี่จะไปกดสีแดงข้างใน
อ้าวเข้าได้แล้วไปสิ
บอกเขาเข้ามาเออ
เข้ามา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 
ทำไมเขาไม่เข้ามา
เข้ามาดิแค่นั้นเอง
เออ
ไม่ได้หนูกดสีเขียวแล้วไปกัน
ปะ
ต้องไปพร้อมมินนี่เมนนี่กลั่นแกล้งเราแน่ไม่ส่งหนูไป ยืนนี่ยืนนี่
อืมเอา
แหละถูกต้องแล้วชั่ว กูสีแดงให้ขึ้นมาเลยขึ้นทางโน้นมันได้ก็มียะ
เอา
อ่ะคุณนี่มีเหยียบสีเหลืองเฮ้ยคราวนี้หนูเหยียบบ้าง ไป
เอาไป
ไปวันนี้ไปหนูจะเหยียบ
หนูไปก่อน
อันนี้ก็เล่นไม่เป็นนะนี่เห็นอย่างเนี้ย
อุ้ยน่ารักจังแบบเนี้ย
โอ้ย เกือบตกแล้วเมื่อกี้
เออ
ไม่มีใครก็ได้มากดสีม่วงให้ทีที หนูกดสีเขียวให้ดีกว่า เดี๋ยวไปใครคนนึงไปกดสีม่วง
เออเดี๋ยวพี่กดสีเขียวให้เอ้ยไม่ใช่ โอเค
มากดสีม่วงไม่ไปกดสีม่วงหนูจะไป นี่หนูกดให้เองมา โอ๊ยจะมาเบียดทำไมมันก็รู้ว่ามันเบียดกันอยู่นะเดี๋ยวรันไม่มัน
เอาอันไหนก่อนเอาสีแดงก่อน
ก็มาได้แล้วนี่ สีแดงสีแดงสีแดง
เอาไปเลย
อุ้ยตก
กระโดดข้ามไปไง
หนูว่าพวกนี้ไปก่อนเถอะไหมสีฟ้า ฟ้าฟ้าฟ้า
อืม
ตะโกนมาก เขียวเขียวเขียวเอาเพื่อนตัวเขียวเขียว
เขียวไปเลย
เหลืองเหลือง
เหลืองอ่ะ
สีแดงสีอะไร
สีแดง
แดงแดง
สีฟ้า
ฟ้าฟ้าฟ้า ทำไมพวกคนไม่ตามมาพวกนี้โอ๊ย
สีเขียว
เขียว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 
เหลืองเหลือง
เหลือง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 เอาเพื่อนตุยให้สลิงคนหนึ่งยืนตรงปุ่ม
ผ่านแล้ว
สลิงละอ่ะเอาได้ไงนี่ได้แล้วได้แล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหนูขึ้นไม่ได้แป๊บหนึ่งหนูขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้ยัง
ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวหนึ่งอ่ะฟินีเดี๋ยววันนี้กระโดดขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวดูก่อนอ่ะ
ต่อไปอะไรอ่ะ
เอ๊บเจียบ วันนี้กดสีเหลืองนี่สีเหลือง
สีเหลืองเหรอสีเหลืองอ่ะ
แล้วก็ สีเขียว
สีเขียวอ่ะ
ต่อไปสีแรกสีอะไรอ่ะ
สีแดง
แดงแดงแดงยังไม่แยกฉันนะออกไปเลย เธอยังกลับมาได้อีกเหรอ เห็นว่าเห็นเธอมาเธอยังกลับมาได้อีกเหรอ มันรู้ดีนี่ ฉันช่วยพี่รักเรื่องฉันไม่อยู่ฉันเดี๋ยวพี่ฉัน พี่คือ number one ไม่ต้อง
สีเขียวสีเขียว
อย่ามาแย่งหนูนี่พี่แย่งหนูทำไมอ่ะ ไอ้เอาไปเลยนี่
ไปไป
กลุ่มประสาทแล้วเดี๋ยวไม่ให้เขากลุ่มฉันเลย ฉันบอกเลยฉันรักอ่ะ
อือหือ
นี่ยังทำหนูตาย
เออเดี๋ยวพี่กดให้ก่อน
ดอเอ็นดอเด
ต่อไปสีอะไร
แดง
อ่ะ
เหลือง
เหลืองอ่ะ
เขียว
เอาเขียวเขียวไปเลย
เอาเขียวไปได้เลย ไม่สีอะไรสีแรก
สีน้ำเงิน
น้ำเงินน้ำเงินอีอย่าไม่อยู่กัน
สีแดง
สีเหลือง
สีเหลือง
สีเขียว
เอ้า
เพื่อนไง สีอะไรอ่ะแดงเหรอ เหลือง เขียว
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 โอเคไปได้
มันชอบมาแย่งหนูโกรธอะอีเนี่ยมันชอบมาแย่งหนูโกรธอะ
ต่อไปสีน้ำเงิน
ไปกดสีแดงดอเอดอแดง
สีแดงสีแดง
แดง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 ริส เหลือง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  ไม่คุณจันสีเหลืองจ้ะ
ตายตาย
เขียวใครจะไปโกรธล่ะทีเนี้ยเธอจะกลับมาทำไม
มีคนโกรธอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไง
ไม่เห็นเลยใครวะไอ้นี่
คน
รักแดง
แน่ตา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 เอ้ยจะเอาสีฟ้าดีกว่า
เอานี่เอาบินหัวกระโดดไปเลย
เอาไม่ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้บินหัวหนูแล้วเอา
โอ้โห
ก็บอกว่านี่บินหัวหนูแล้วก็เดินไป
จริงเหรอ
เออฮะ เขาให้ปีนหัวกันแล้วก็เดินไป นั่นแม่เพื่อนทัน
เอาจริงเหรอ อุ้ยขอบใจมากเลยนะ
ทำไมเลือกฟ้ากันหมดเลยบนนี้แค่หนูคนเดียวที่สีแดงเอ้า
พี่เป็นฟ้า เอ้า
เธอแดง
เอาเหรอ
พี่แดงนะ
โอ้พี่ ประสาทแดกแล้ว เอาใครลงก่อน
หนูกลับไปช่วยเธอหนูกลับไปช่วยไม่ได้อีกแล้วโอ้ยเสียได้เอาตก เพื่อนหนูทำเพื่อบนนี้เลย
เออ ตก โอ้ย พี่สีฟ้า
ใครก็ได้ไปกดสีฟ้าให้หน่อยดิ ไม่มีใครเป็นสีฟ้าหรอตอนเนี้ย
พี่ไงพี่เป็นสีฟ้าอยู่
มากด
เอา
ยืนนิ่งๆอย่าทักเยี่ยมหัว วันนี้มันสีแดงให้หน่อยดิ
พี่เป็นสีแดงไม่ได้
เออทำไปกดให้ฉันหน่อยฉันเป็นสีฟ้า ฉันเป็นสีแดงก็ได้โอ้ยอีนี่เพื่อนกันนี่เนาะ
อืม
อุ้ยเสียวหัวฉันนี่เดียว
<laughs>
สีฟ้าใครอ่ะใครเป็นสีฟ้าเธอ
พี่เป็นสีฟ้า
วันนี้มาดิ
แต่ว่าพี่ เอามันก็จะกลับไปที่เดิมปะ
เออแต่ว่าที่จะไม่เป็นไรหรอกมันไม่เป็นดีหรอก
เอาใครเป็นสีแดง
ก็อุ้มนี่แหละค่ะ เป็นสีฟ้าหมดแล้วกัน
อุ้ยด่านนี้มันต้องแบบผ่านพร้อมกันหมดเลย
มา หนูไม่เป็นสีแดงหนูเป็นสีฟ้าให้เองมา เป็นสีแดงนี่พวกนี้ หนูเป็นสีฟ้าให้เราเป็นสีแดงไปสีแดง เฮ้ยบอกพวกนี้กี่ครั้งแล้วให้เป็นสีแดง นี่มีคนประสาท
อะไรกันมัน
ทำไมคนประสาทฉันจะตุ๊บหัวเธอเนี่ยอ้าเดิน
พี่เป็นสี อุ้ยรูปในรูปเขาก็บอกอยู่ว่า เออแบบนี้เห็นไหมเขาก็บอกอยู่วิธีทำอะ อะทูบอะทูบโอ้โห
สีต่อไปช่วยหน่อยจ้ะแม่สาว
ชุบ
เฮ้ย
ไปอุ้มใครสีแดงใครสีแดง
คิดทำไมวะ ก็มีแต่หนูนี่แหละที่เหลือก็เป็นสีฟ้า
สีฟ้า
จะโห หนูต้องกลับไปตัวใช่ไหมเนี่ย ว้าตัว ต้องพูดเธอเนี่ยเธอรู้ไหม
ชุบ
ไม่ทำ
เอามา
อุ๊บป้า
ไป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 เลยเพื่อนๆเอาให้ฉันขึ้นหน่อยอึ๊บ ชึบ
และ
ต่อไปสีฟ้า
ใครก็ได้ไปให้ฉันปีนหัวขึ้นไป
โอ้ my god
โอ้ชิ
โอ้โหผ่านมาคนนึงแล้ว
สีฟ้าใครก็ได้ช่วยที
เอาแล้วใครจะไปช่วยเพื่อนให้อ่ะ
อ๋ออ้าวเพื่อนหนูตุยแล้ว สีนี้สีฟ้าสีฟ้า
เดี๋ยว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 พี่ต้องตุยกลับไปปะ
ไม่ต้องมีเพื่อนกันอยู่กับหนูอยู่ เพื่อนเอาสีฟ้าสิ
แล้วเขารู้เรื่องปะล่ะ
เอ้าหนูตุยได้ไงหนูก็สีเตียงไปอีก
มา
มา ที่หัวอ่ะ ขี้หัวแล้วตก
อ้าว
คนนี้แล้วก็ไม่บอกว่าอยู่นู้นไอ้หนูก็นึกว่าคุณนี่จะทำเอง มีอันนี้อยู่ตรง
ชึบ เอามาพี่สีฟ้าแล้วอุ้มมาเลย อุ้มมาใจเย็น
ไม่ใช่ ช่วยชอบทำไก่อ่ะไม่ต้องมันมีทางหนึ่งสีแดงอยู่หนูทำไปได้อยู่
เออเออ
ตรงนี้คะทำไงดีอ่ะหนูกลัว
มา โอเคเก่งมาก
ต้องชมหนูเพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดไม่ชมจะไม่มีวันทำได้
โอ้ โอเคต่อไปพี่สีฟ้า
หนูไม่รอดแน่เลยอ่ะ
เอาเร็วเร็วอุ้มมี่
หนูขอทำใจก่อนได้ไหมหนึ่งสองเพื่อน
เอาอุ้มมี่อุ้มมี่มาเร็วอุ้มมี่มาเร็ว
กระจุย
รอดแล้วรอดแล้วไปไป
เพื่อนรอหล่อนละไปไปเถอะพวกเธอ
ต่อไปพี่ปีนหัวพี่ขึ้นไป
โอ้ย มันต้องไปหนูขึ้นไม่ได้แล้ว
เอาได้เหรอ
แล้วก็ไม่บอก
แล้วไม่มีใครกดให้เราเลย ทั้งที่เราเป็นคนเอาขึ้นแท้ๆอ่ะ
วันนี้ ขึ้นนี้ขึ้นไปแล้วกดสีฟ้าให้หนู กดสีฟ้า
เอ้า
ขึ้นไปพี่นี่ขึ้นไป สีเหลืองกดให้หน่อยนะ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องแย่งกันกด
กดแล้วอย่า
เฮ้ยมันมีท่อเหรอ
พ่อเหรอ
เออมันมีท่อ เข้าไปดูเดี๋ยวมีท่อโอ้ย
อ้า
เฮ้ย
พี่ตก
เอาข้างในเป็นท่อไม่มีอะไรเลย
อุ้มมี่พี่ตก
ตกหรือตุย มันได้บีบสีฟ้า แล้วแม่หนูบีบสีฟ้าอีกดีกว่า
เอ้า
น้องไม่ถัง มันไปเหยียบสีเหลือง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 ไปเหยียบสีเหลืองเหลืองมานะแล้วก็เข้าท่อไปซะเธอจ้าโอ้
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว โอ้ใครระเบิดตัวนี้
มันเป็นระเบิดของมันอยู่แล้ว อุ้ยระวังโดนนะไม่งั้นจะสมองเลย
ไปฝั่งไหนดีขวาร้ายซ้ายดีซ้ายดีแล้วกันซ้ายดี
มาทางนี้
โอ้ทางนี้ทางนี้
อุ้ย
โอ้ ตกใจหมดเลย
ตกใจ เฮ้ยแล้วพี่หนูกลัวครูจะมาไหมอ่ะ
โอ้ มาอยู่แต่ช้ามากเลย
อุ้ย โอ้ครู
เห็นไหม
เอ้าครูค้าง
เออ
ครูค้างสะดวกเลยเอ้า
เอา เป็นไรอะลูก
หนูไม่กล้าไปอ่ะพวกนี้หนูกลัวว่ะ
ไปได้เดี๋ยวพี่ไปเอา
ไม่เล่นให้หน่อยได้ไหมหนูกลัว
หากุญแจก่อนไม่ต้องกลัวมาเลย กุญแจอยู่ฝั่งไหนวะ อุ๊ยเพื่อนเปิดให้แล้ว
อ้าว ลืมทำให้หน่อยได้ไหมกลัว
ก็เดินมาเลย
พอมันเป็นอะไรไหมอ่ะ
ตายมันก็เริ่มใหม่มันไม่เป็นไรเลย
แต่หนูกลัวครูไงเพราะครูหน้าเงี้ย
เรือพี่ปิดพี่เปิดกลับไปไม่ได้แล้วเนี่ย เนี่ย
นี่ไงเขาจะเดินตามหนูมาเขาเดินตามหนูมาไว้อ่ะ
ไป ไปเร็ว ไปฝั่งไหน
ฝั่งนี้แหละ
อุ้ยไปตามเพื่อนเหรอกระโดดลงไปเลยเหรอ
เจ้าลงไปอาจจะเห็นครูเอาเพื่อนหลอกผู้นี่
เอ้า
ลงไปผู้นี่ก็อะไรไปเลย
มันกระโดดลงมาเหมือนเดิมนั่นแหละมันยังไงมันก็ต้องได้กระโดด
สีเขียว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  เขียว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 
เขียวเขียว
เขียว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 เพื่อนไม่รู้ได้ไงทีเนี้ย
เออเออได้แล้วได้แล้ว เก่ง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 
เพื่อนเห็น เพื่อนไม่เก่งเพื่อนเขาส่องหนูข้างล่างโอ๊ยผู้นี้กระเด็นหนูตกกระเด็น
ได้ไหมต่อไปสีเหลือง
เหลือง แหละได้แล้ว
อุ้ยดีจังมีคนเปิดให้แล้วเราต้องช่วยเพื่อนด้วยนะ
ทางนู้นไปได้ไหมอะ
ต่อไปสีอะไรอ่ะ
เราไปทางนู้นดีไหมอะพวกนี้เราไปทางนู้นไหมสีเหลืองอะ
เอาสีได้แล้วได้แล้วเข้ามาแล้ว
ฟ้าปะ
ต่อไปสีเหลืองไง
ฟ้า
ไปทางไหนอ่ะ
เหลืองมันกลับไปทางนู้นไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอฟ้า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 
ฟ้าสิอุ้ย
ฟ้า มาแล้วมาแล้วไปไหนต่อวะ
เปิดมันเห็นครูคือหนูกรีดตกเลยนะ
ไม่มี
อ๋อเห็นเพื่อนเลยนี้
เอาแล้วเพื่อนล่ะ
เพื่อนก็อยู่ข้างล่างไงเราไม่หาสีแดงบีบเพื่อนเดะชมพู
เออเดี๋ยวพี่ไปบีบให้
คุณไปคุณไป
เอาเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
ฮุลาฮุลาฮุลา ฮุลาฮุลาฮุลา
เอาเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนอยู่น่ะ
ไหนไหน
เอากระโดดกดปุ๊บเพื่อนเข้ามาได้
เอ้า มาได้ยังไงอะ
ก็ก็มาได้แล้ว
เออพี่ก็ว่าอยู่หายไปไหนกันหมด โอ้ย งงเด้งงเด้
สีฟ้าฟ้าฟ้าอุ้ย
พี่งงอะงงที่สุด
เลเซอร์ ฟ้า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 
โอ้ my god
อุ้ยโดนเลเซอร์ใช่ไหม แดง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 โดเอโดแด
ไปก่อนเลย
ฟ้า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  แดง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 อ่ะกดแดงได้เลยวะ โอ๊ยตก
สวน
เอาตายโดนเลเซอร์ตายแล้ว
โอ้พี่ไปก่อนมาอุ้มมากดให้พี่มา
ไม่เอาเนี่ยก็ขายแล้วเนี่ย
พี่ไปก่อนแล้วให้พี่กดให้ไหม
ไม่เอามาเนี่ยมาเนี่ยสีฟ้า
ทำไมอ่ะ
อย่างนี้ ก็หนูอยากจะไปก่อนอะโอ๊ยตกเยอะเนี่ย
ตัวเองไม่ผ่านอ่ะ
เอาไม่ผ่านก็ลองก็ได้ไหม จะไปเหยียบให้
เดี๋ยวให้เพื่อนไปก่อน
หนูจะสั่งเพื่อนพวกนี้จริง
ไปเหยียบให้เพื่อนด้วย
ไม่เหยียบหรอก ดีแค่ไหนแล้วหนูไม่ปล่อยให้ตายอะ
เห็นไหมเขาผ่าน
ไม่เหยียบกู อย่าสิ ฟ้า ฟ้าเรือจะหนี แดง
เขากำลังเหยียบ
จะศูนย์คนเข้ามาเล่นแล้วนะ แล้วทำไมวันนี้จะชอบว่าหนูด้วยอ่ะ
เขากำลังเหยียบค่ะใจเย็น
แล้วทำไมวันนี้ต้อง แบบคนคนนี้ตลอดอ่ะเนี่ยวันนี้บอกว่าเราเล่นกันสองคนได้พูดถึงเขาทำไมอ่ะ ไปแล้วเนี่ย ครูต้องโผล่มาใช่ไหมจังหวะเนี้ย
ไม่โผล่หรอกมั้ง
ไม่โผล่แล้วแต่เธอแล้วกัน มาปีนให้เหยียบหัวสิ งั้นก็แย่งหนูขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นไปสองคนเลย ไปเหยียบให้ด้วย หงุดหงิดแล้ว
โอ้โห
สมควร ให้
อึบชึบอึบชึบ โอเค มาแล้ว
อ้าวมีเอาแปลว่าคนนี้ก็เป็นแฟนคลับเราดิ
ทำไมเหรอ
เพราะว่าเขาอะแอดมินเป็นเพื่อนหนูเนี่ย
เออ
เพื่อนใหม่
เหรอ
หนูตุยตามเขาดีกว่า ไปช่วยเพื่อนก่อน
โอ้เขาตุยแล้วเหรอ
เขาตุยแล้วหนูไปช่วยเพื่อนอะ เพื่อนมีพระคุณก็ดีอย่างนี้แหละเนาะ
เอาไป
กดเซ
พี่โกรธให้แล้วเนี่ยมาเลย
เรื่องมา <laughs> ดูพี่เถอะ อ๋อเขาตุยเหรอ
เอ้า ตุยเชอตุยลงไปเลยเออไปพร้อมกันเลยนะจ๊ะ ไปเลยจ้ะ
ฉันเกลียดยีนุ่นฉันเกลียดยีนุ่น
ไปตุยไปตุยพร้อมกันเลยจ้าฉันเหยียบให้รออยู่นะจ้ามาเลยจ้า
แล้วก็ เอา
เพื่อนเพื่อนกำลังไปเพื่อนกำลังไป
ขอบคุณนะคะคนดี
อะไร มา
คุณ
พี่ก็ยังอยู่ที่เดิม
ผ่านมา500 ปีไม่ได้ยังอยู่ที่เดิม
<laughs> ต้องผ่านพร้อมกันนะจ๊ะเด็ก
นี่กับสิยะ นี่ชีพเรือ ชีพเรือแบบว่าอะไรพวกนี้ไม่รู้จัก
ๆเอามา ถ้าตุยหนูกลับไปเริ่มใหม่ปะเนี่ย
โอ้ยเริ่มใหม่แล้วไม่ต้องถามให้มันรู้มาก <laughs> ยิ่งถามนี่คนจะตุย
ไปเลยค่ะ สามัคคีคือพลัง
เอ้าทำไมหนูไม่เอ้านี่หนูอยู่ค้างอะเมื่อกี้สวัสดี
ต่อไปเปิดประตู
เข้าไป
เปิดออกดูโห โอ้โหกูเป็นหุ่นยนต์
เอามันไม่ใครกดให้หนูอ่ะ
มีปืนมีปืน
เอา
เอ้า
ทำไม เอาเขาไม่ได้กดกับเขาอ่ะทำไมไม่มากดกับหนูหนูก็ปล่อยไม่ได้ดิ
เอาทำไมอ่ะ
ไม่รู้
พี่จะตายก่อนแป๊บนึงพี่กำลังจะตายแล้ว
ถ้าเกิดตามมันก็เกิดอยู่ที่นั่นแหละมันไม่เกิดอยู่ที่นี่หรอก
เอาเหรอตายแล้วนี่ไง
เห็นไหมกดด้วยกัน
พี่ลองตุยดิ เอาพี่ตุยแล้ว
โอ้ ยบอกแล้วออกแมปแล้ว
พี่ไม่รู้ว่ามันเมื่อกี้มันเหยียบสองอันแล้วมันจะมาด้วยกันไง
ไม่ต้องเลยพวกนี้อ่ะ ก็บอกว่าให้เหยียบด้วยกันส่วนเขาก็บอกเขาไป
ก็ เพราะว่ามันเป็นความไม่รู้ไง
ก็เธอโง่ไง ถึงไม่มีใครนี้แล้วอ่ะ
พี่นึกว่ามันจะออกมาด้วยกันทั้งหมดไง
มันจะบ้าเหรอไม่ได้เปิดประตูเหมือนฉากแรก อยู่ เอ้า
เอาเขาให้ยิงกัน เขาให้ยิงกันเหรอเนี่ย คืออะไรวะ
เอ้ากูก็เกิดนี่ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย
พี่กลับมาจุดเดิมแล้ว
อ้าว ตามมาทีนี้
ผ่านแล้วเหรอ
ไม่ต้องเลย มารับหนูเลย
<laughs>
มารับหนูเลย
หนูอยู่ไหน
หนูอยู่ตรงนี้หนูอยู่หน้าประตูไปจัดการปีศาจ
อยู่ที่เดิม